โอเคครับผมวันนี้อยู่กับนายเทพก้องอีกเช่นเคยครับ มาอันนี้เริ่มใช้เสียงตัวเองแล้วครับ มาวันนี้ผมก็จะทำการรีวิวตัวละครที่น่าจะไฮไลท์ที่สุดในอัปเดต 13.5 ครับ ของ animeworldtowerdefense นั่นคือคุโรสกิ อิจิโกะนั่นเองครับ เป็นมุเกสึเป็นเกสกะเทนโชขั้นสุดท้ายเป็นระดับ MR ครับ Miracle Rare นะครับในตรงนี้ครับ ต้องใช้ตอนแรกมันใช้เป็น SCR เนาะก็คือเจ้าไว้ 50B ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ร่าง Hollow ครับร่าง Hollow แทนเนาะอันนี้เป็นร่าง SR ครับของก็ดอกประมาณครับใช้ตังเนี่ย มีคริสตัล มี Secret Crystal มี Spirit Ancient Orb Demonic Heart Calamity of Dark Spirit Alanka Medal Legend Shard Broken Heaven Spear แล้วก็ Mystical Crystal นะครับ แล้วก็มี Blue Orb 25,000ครับ อันนี้ผมฟาร์มเยอะ มาอิจิโกะก็ประมาณนี้ครับ มางั้นเรามาดูใน stat เบื้องต้นของผมครับ อิจิโกะครับ category ปั๊บสาย Fighting Warrior ครับ บวก 110% บวก damage 130% แต่ข้อเสียคือมันบวก cost ให้อีก 10% ก็คือมันอัพแพงขึ้น 10%ครับ category ก็มีอะไรครับ มี Swordmaster Dark Education Operator มี Operator Leader แล้วก็มี Devil Power Master Technique Sacrifice Reaper แล้วก็ Hero ครับ แต่ไม่มี Spirit Warrior อันนี้ผมสงสัย ส่วนอันนี้เป็นสถานะ DK ครับ สมัยก่อนมอนเลือดต่ำกว่า 50 จะทำ damage คูณ 3 ตอนนี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ขอโทษครับ ปัจจุบันนี้มันทำ damage ถ้าเลือดมันน้อย มันยิ่งแรงกว่าเดิม แรงมากแบบ unlimit Stat ก็ประมาณนี้ครับ ได้แต่ damage แหละ ส่วนปลดดาวเรียบร้อยครับ มาเท่ครับ ระวังได้ตัวเดียว ส่วนอิจิโกะครับเงื่อนไขในการกด skill ตอนแรกๆอ่ะ มันหายออกไปจากกระเป๋าเลย <laughs> แต่ตอนนี้คือแล้วตอนหลังก็ใช้ duplicate ครับเนี่ยใช้ duplicate summon หนึ่งตัวถึงจะกด skill ได้ และปัจจุบันตอนนี้ปรับมาให้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็คือต้องมี damage สะสมครับ คือมันจะทำ damage ตาม deal damage ครับ อันนี้คือผมเก็บ 60 B แต่ความจริงมัน ขั้นต่ำ50 B ไงนี่ผมเก็บมาเยอะไง แล้วก็ต้องเคลียร์ stage 3 stage ขึ้นไปครับ อันนี้มาอันนี้ครับคือหลักฐานครับว่าเราเก็บ stage ไว้เท่าไหร่ครับมา โอเค งั้นเราก็ไปรีวิวกันได้เลยครับ Let's go มาถึงแล้วครับ โอเค มาถึงในด่านครับ เราจะทำการเปิดเอฟเฟกต์ก่อนครับ มาเอฟเฟกต์ ไฮมีเปิดเลือดมอน เปิด active ได้ครับ เพราะมันมี skill กด เปิดโชว์ damage ด้วยครับ ซึ่งโมเดลของอิจิโกะก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะ ขอตรงนี้กัน กดไม่ติด ประมาณนี้ครับ เป็นร่างดันไกครับดันกันดันไกอะไรเนี่ย มีดาบเนี่ยเป็นตัวเกสกาครับ เนี่ยทรงผมอย่างนี้ครับมีโซ่ตรงนี้ด้วยโมเดลถือว่าทำออกมาดีครับ ก็เป็นร่างหัวส้มที่อยู่ในออสตาเลย7 ดาวครับ มี skill กดเป็นมุเกสึมา สั้นมาอันนี้ก็อัพแพงขึ้นครับมา ติด DK ตั้งแต่เริ่มครับมาเราจะทำการปรับ speed มอนนะครับ reload ช้านิดนึงครับ ชิปมา15เอา10แล้วก็เอา10แล้วกัน speed แล้วก็เลือดสัก 50,000แล้วกันครับ ปกติแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้มา อิจิโกะ เนี่ยครับมอนมาแล้วครับมา เอ๊ะเกสกะเทนโช เฮ้ย ฟันกี่ฮิต1 2 3 3ฮิต 3-4 ฮิตมั้งไม่แน่ใจ อัพไปครับ ต่อไปครับอัพขั้น4เป็นท่า Dark มุเกสึอุ้ย อัพขั้น4ตีแอร์แล้วครับมาตีแอร์แล้ว ปรับเลือดหน่อยสัก แต่มันก็แรงจริงนะเมื่อกี้แบบเลือดหายเลยเพราะ DK ได้ไง ปีนี้ฮิตเดียวครับ จำไว้ครับ 76,000 มาดูนะ อุ้ย 300,000 เฮ้ย ไอ้นี่ DK จริงนะเนี่ย แรงเกินดูนะ เข้า 79,000 ประมาณนี้ ฮิตต่อไป 380,000 สุดยอด เนี่ยพลังของ DK ยิ่งอยู่กับตัวเก่งๆมันยิ่งเก่งครับโยเวนโทมูระ โอเคอัพขั้นต่อไปที่ท่าว่า Dark มุเกสึ Impact เป็นลายครับ โอ้โห ลายใหญ่กว่าโกโจอีกนะท่านี้ครับ เอ้ย ยอด เอาเป็นล้านไปเลยครับพี่ อุ้ยฟันหลายฮิตนะฟันหลายฮิตฟันหลายฮิต1 2 3 4เฮ้ย4ฮิต4ฮิต ประมาณ4ฮิตเปล่าเดี๋ยว1 2อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แรงมาก1 2 3 3ประมาณ3ฮิตเหรอ3ฮิต1 2 3 3ฮิต3ฮิตประมาณ3ฮิต อุ้ย อู้แรงครับท่านี้มา ใกล้ตันแล้ว โอเคครับ อัพตันไปที่เรียบร้อยครับ damage อยู่ที่ 1,050,000 แรงครับ นี่คือแรงมากนะ ระยะ 1 2 3 123 cooldown 6 วิ skill กดไม่ต้องกดครับ เราดูกันดูดีคือ destroy this unit and deal damage statistic to all enemy and reset damage sacrifice remove มี request ต้องใช้อะไรบ้างครับ 3 clear state แล้วก็ damage ขั้นต่ำประมาณ 3 เนี่ย 3 clear state ขั้นต่ำเสีย state เฮ้ยแล้วก็มี 50B ขั้นต่ำ 50B ครับ ต้องเก็บ damage สะสมขั้นต่ำ 50B ครับ skill กดอย่าเพิ่งกดครับ ป้อง เอาเลือดสัก5 ล้าน 1 2 3 4 5 6 5 ล้านไหวไหม แต่มันแรงมากนะ ดอกละ300,000อะ วิ400,000 400,000ยิ่งเลือดน้อย ยิ่งตีแรงมาก อิจิโกะ โอ้โห ตีแรงมาก โอ้โห ดูนะ ดูนะ แป๊บเดียว ตีกี่ดอกกี่ครั้งดู ไม่ต้องกด skill ก็เก่งมากนะ ต้องตีประมาณ3 รอบอ่ะเลือด5 ล้านตายเลยนะ3 รอบเลือด5 ล้านตาย สุดยอด เราชนะธาตุอ่ะเป็นเลสเนาะดูครับ กี่รอบตาย ผมว่า2 รอบอ่ะ ขั้นต่ำ2 รอบ สับ โอเค2 รอบตายครับมา งั้นเรามา buff กันดีกว่าครับ มา buff รอบแรกใช้เป็นไอโจ แต่ครั้งนี้ผมเอาจูฮาบัตมาด้วยนะ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น คู่ มันต้องอยู่ด้วยกันนะ ปรับไป stop เนาะ ก็คือจูฮาบัตมัน ยังไงเดียเผื่อ ร่างนี้มันก็ไม่ใช่กุนซี่นะ เป็นริปเปอร์ครับ มา buff ครับ buff เมอร์ลินด้วย โอเค damage ตอน buff ไอกับเมอร์ลินอยู่ที่ 2,370,000 ระยะ 172ถือกว้างพอสมควรนะ ดูสิ มันสับไม่กี่มันสับไม่กี่ทีตายเลย ปรับเป็นท่าปกติก่อนนะ ต่อไปครับเป็นจูฮาบัช เดี๋ยวรอ buff หายก่อน Buff จูฮาบัต damage อยู่ที่ 2,470,000ครับ โอเค โอเค ต่อไปเป็นออลูไมโตครับ เอาไม้แบบโมเดล หัวขาวเลย Ultra Instinct บนเนี่ย มามามา ครับ buff เอาไม้เปล่าๆ damage ที่ 1,470,000ครับ buff ไอไปครับ buff ไอกับออไม้ครับ damage ที่ 3,320,000แต่ไว้ครับรอเป็นจูฮาบัต Buff จูฮาบัต damage อยู่ที่ 3,470,000ครับดูว่าฟันแรงมากครับ ดู โอ้โห เดี๋ยวนะ 5 ล้านแป๊บๆตายแล้ว ต้องรอต้อง10 ล้านนะครับ คุโรสกิอิจิโกะเอ้ย ตัวฟันแรงพอสมควรนะครับ Buff บัฟบัฟบัฟ buff ยังไม่หมดเลย ฟันกี่ที ฟันสองทีตาย โกง ปกติโกงมาก โกงจะจัด ต่อไปครับเป็น skill กดครับ Final Mugetsu ครับ มา เพื่อความอลังการครับ เดี๋ยวมาดูครับ ทุกคนดูนะ เสีย10 พีออกมาเยอะเลย ดูนะครับ ลบอันนี้ออกก่อนมา ไอ้ลบชัวพัดลบอันนี้ออกก่อนให้หมดเลย เราบอกให้ดูนะครับ เราไม่ออกนอกระยะ เราให้มันออกนอกระยะ ดูนะ มาเลยมุเกสึ เดี๋ยวรอให้มันออกนอกระยะครับ มันโดนทั้งแมป พูดจริงนะ เอ้ย มุเกสึ เกสึกาเทนโชมุเกสึ เอ้ยมุเกสึ ว้าว ลูกพี่ ไม่นะลูกพี่ทุกคนครับเห็นไหมมันโดนทั้งแมปจริงๆเว้ย นั้นเราออกไปดูโอ้โห cooldown ครับทุกคนดู cooldown เยอะแท้ มา ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบตีแรงนะตีแรงมากแทบคำนวณไม่ได้เลย มานั้นเราออกไปดูกันดีกว่าว่ามันครบหรือยังครับ มากลับมาที่เดิมแล้วครับมาอันนี้ก็ถือว่าอยู่ดีเซิร์ฟ shutdown ครับ มาเรามาดูว่าอิจิโกะได้เสียอะไรไปบ้างครับ อ้าว อะไรกันนี่ครับเนี่ย คือ damage ไม่หาย อ๋อ มันเป็นโหมด training ครับ ใช่ครับ อ๋อ คือถ้าเราเล่นในโหมด training อ่ะ มันจะไม่หายครับ โอเค อันนี้คือผมไม่ได้เล่นจริง แค่โหมด training ไม่หายครับ โอเค นั้นได้ข้อสรุปเลยคือ ถ้าไปเล่นโหมดอื่นอ่ะ อย่างผมหอคอยอ่ะ เสีย50 ปีฮะเลย คือรู้แล้วครับว่าอิจิโกะอ่ะ ถ้าเล่นในโหมด training อ่ะ จะไม่เสียอันนี้เลยนะ จะไม่เสียไอ้สองอย่างเนี้ย ไม่เสียเลยครับ แต่ถ้าไปเล่นโหมด training อ่ะ ไม่เสีย แต่ถ้าไปเล่นโหมดจริงๆอ่ะ อย่างออฟสีหรืออินหรือหอคอย โอ้ผมไม่อยากพูดนะว่าหอคอยเกิดอะไรขึ้น ไม่พูด ส่วนจะถามผมนะ ว่ามัน ถ้าไปเล่นโหมดพวกนี้หายครับ มันจะหายเนี่ย3อัน อันนี้หายหมดเลยนะ ไอ้ damage ที่เราสะสมมาหายหมด ไม่ว่าจะกี่ T กี่ B หายหมด ขั้นต่ำมัน B ใช่ไหม 50 B ถ้าคุณมี100 T 50 T หาย ไอ้ stat ตรงเนี้ยจะหาย3อันครับ ถ้าผมกดในโหมดจริงๆอ่ะ ไอเนี้ยกลายเป็นแบบ36 ส่วน deal damage ตรงเนี้ยหายไปเลย เหลือหลักแบบไม่กี่ล้านอ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบ จะให้เรียกว่าใช้แล้วทิ้งก็ได้นะพี่ปอนบอกว่าใช้แล้วทิ้งอ่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบเอาจริงนะ ไม่กด skill ก็เก่ง ไม่กด skill ก็เก่ง แต่อย่าไปบอกว่า แต่อย่าไปบอกแอดมินนะ <laughs> เป็นตัวละครที่แบบ คือมัน broken อีกตัวหนึ่งของผมเลย อ่ะ broken ครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าร่างพันปีจะเก่งแค่ไหนอะแต่ข้อเสียของอิจิโกะเลยมีหลายอย่างครับ หนึ่งเลยคือ มันอัพแพง มันห้ามใส่ช่องแรกครับเพราะมันอัพแพงขึ้น ต้องไปหาทีมซับมาเตอร์หรือมิฮอกมาใส่ครับสองครับ มันเนี่ย skill กดอะถ้าเอาไปเล่นจริงๆอะ ไม่มีประโยชน์เลย คือมันคือ nuke ดีๆนี่แหละ มัน nuke อะถึงแม้เราจะเห็นแบบเอฟเฟกต์มันเป็นทางตรงอะมันเป็นมุเกสึทางตรงอะ แต่มันอะไม่ได้แบบ แต่มันโดนทั้ง map นะเมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหมโดนทั้ง map ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบให้แบบ9เต็ม10ก็ไม่ได้นะ8เต็ม10ได้ไหมคือ damage ให้10เต็ม10เลย DK มันโกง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  มันโกงนะแต่ก่อนมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ อยู่กับมาคิมะโกง อยู่กับไอ้นี่โกง ส่วนอยู่กับโทมุระมันไม่โกงเลย โทมุระ damage เบาๆครับ แต่อิจิโกะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบ ค่อนข้างดีนะ เป็นท่าสีฟ้า ถ้าฮาโลวีนมาผมว่าซูเปอร์บอสไม่ตาย ถ้าฮาโลวีนมาซูเปอร์บอสไม่ตาย แต่มันเป็น nuke อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีนะ อ่ะก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป โทษดีนะที่ผมได้มาพูดอย่างนี้นานๆทีไม่ใช่นานๆที ไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำมา ก็ต้องลากับเทปกล้องไว้เท่านี้ครับ ก็บ๊ายบายเบอร์ คามุย